ซุมเจ้าซุมเจ้าเตรียมเพลงมาเลยกันเลยว่าสิ
ซอยจุซอยจุพี่น้อง
จัดให้อยู่แล้วเลยว่า เพิ่นได้ห้าแสนครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็ ทองได้ยักบาทนะอันนี้
ห้องหาวัด
ทองห้าบาท
อืม ว่าถ้าหาบาทบาทละสี่หมื่นพุ่น
เออ
ที่มันกลัวเนี่ยที่
โอ้
โอ้เนื้อ
เออสี่หมื่น
มันสามที่มันเที่ยเลย
ใหม่ๆเหนียวๆเลยพี่น้องมึง
เออสี่หมื่นสองร้อยพุ่น
ท่องท่องเป็นของเขาก่อนนะท่องอะไร
ก็จังว่า
เนื้องามๆเลย
กะสิ
เออ
กะสิจัดงานกะสิบ่ม่วนอยู่บ่ก็ได้ค่าดอกแพงเลยว่าสิ
อ่า ห้าบาทที่บาทก็เป็นของเขาก่อนนะท่องกันนะไม่ได้ดอกแกเมีย ตัวสาวน่ะเขาไม่ให้ดอก
มือนี่สิบ่ลำเพลงมือนี่
อืม ห้าบาทที่บาทกับ
เอาเอา
เอา
เอายัง
ท่องเขา
ไปป้าเมื่อไหร่
ไปมื้อนี้ล่ะ
อืม
บอก
โอ้ย
นี่ให้ก้อยก็ได้ก้อยก็ได้กินเขาก็ได้ทั้งหมด
มันแสบแบบต้องเขาไม่พอ
เออซอยซอยเฮ็ด
จะจะเตยเนี่ยใช่ไหม
ซุ่มกันก่อน
นี่ซุปมันลงไปซอยก้อยแล้วลุ่ม
กิน
มันจะโม่หรอวะ
ในเครื่องในตับของก้อยให้ซอยก้อยรสจน ซอยก้อยกินรส
ห้าโมงตัวนี้ก็ไวแต่ว่า
เคยลองเอาไปส่งยายหน่อยก่อน
หาโมงได้สิเที่ยงเหรอ
ฮะ
ไม่สิเที่ยงเลยเหรอ
ลุงลองเอาไปส่งยายหน่อยก่อน
ห้าโมงที่สิบแล้วนี่แค่
หาโมงมาหา
ห้าโมงที่สิบแล้ว
อันนี้วะ
หาโมงสี่สิบ
เอาไปส่งยายหน่อยเขาออกมา
เออ
เพราะว่าเราถ่ายอยู่เที่ยเราอยากเฮ็ดกินนะเพราะว่าเราโทรศัพท์ ออกมาไหม เอาพูดเนี่ยไปเราก็
มาได้มาแต่
ไปใส่ตู้เย็นไว้
เออใช่วะ
เดี๋ยวไปไปในบ้านเนาะ
ผมจะไปวะ
ไปไปเป็นไป
เออเดี๋ยวเขาออกมาไหมเดี๋ยว
ว่าไปช่วยแม่ไม่แม่ไม่ทั่วมาก
เอาเลือกไป
ก้อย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 
เลือกไปเก็บมาเขาเสียไปเหลือกล้องเขามาให้
อื ม
เอาไหนก็เอามา
ไปเอาเอาเอา
เมื่อว่าแม่จะเนื้อไปพ่อ
เอาไปเอาไปเก็บมา
เออ
นี่คือเกียร์
ไปเก็บเอาเนี่ยเขาเอาไป
เออก็อยู่นี่ละแม่เอาเนื้อไปดูสิ
ไปเหยียบ
ใส่หลายคมหลาย
อืม เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่เข้ามา
เออ
พอ
โอ้ยยุ่งแห้งจะบู
มันเดียว มันเดียวเสื้อ
เดี๋ยวได้
เลือดน่ะคือกระดูกก็สิวัด หาถุงมาใส่ได้หรือเปล่า
เอาใส่ไป
หากูปะ
ถุงใส่ตู้หยอกตู้เย็นไว้ก่อนใส่
อันนี้คือต้มเพี้ยพี่น้องต้มเพี้ยต้มเพี้ย
เย็นดวงมานะเย็นมันคง
ใส่ไส้อ่อนอู้ยงัวงัวเด้อ
เย็นดวงมันคง
อื
ผมจะเตียงกับเรามั่มโอ้ยถึงมาแต่ละสามเดือนบ่
ม เอา
ไหว
สด
หามั่ว
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้หน่วยกันได้เดี๋ยวปัด
จบแซ่ บ
ไปก่อน
เบาๆดอก
อืม
นี่เตียง
คนเหรอ
เบาๆเบาบนยกบนยกเบาๆหน่อยนะ
ต้มเพี้ย
โอ้ย
ต้มเพี้ยมาจวดเลย
นั่งนั่งนั่ง ปัดมาปัดมา
เดี๋ยวนี้ไหม